ขุดขึ้นมาก็ดินเหนียวเยอะเลย แล้วก็
ดินเหนียวเหรอ
ใช่ใช่ไม่ได้เติมน้ำเลยน้ำผุดขึ้นมาเอง
อ๋อ เป็นตาน้ำผุด
ได้ประมาณสามวันแล้วน้ำขึ้นมา เออหนึ่งเมตร ตอนนี้น่าจะสองเกือบสองเมตรแล้วแหละนี่
อืม
ตอนแรกมีสะดือบ่อแล้วก็คือน้ำท่วม น้ำท่วมหมดแล้วก็
อืม
กว้าง กว้างสองงาน ยาว ความยาวก็ประมาณสามงานได้มั้ง
เออ พูดดังๆเลยนะ กว้างสองงานยาวประมาณสามงานใช่ไหม
ใช่ใช่ยาว
อืม ก็เป็นบ่อดินเหนียว ตอนแรกดูไม่ออกนะสาว่าเป็นดินเหนียว
ใช่เพราะว่าตอนแรกอะเป็นเหมือนกับเป็นที่ซับน้ำอะน้ำขึ้นมาตลอดเนี่ยน้ำออกมาจากข้างบน
เออ
คือตอนแรกนึกว่าตาน้ำมันก็จะผุดจากข้างล่างอ๋อมันออกมาข้างๆบ่อทั้งนั้นเลยนั่นน่ะ
เอออ๋อด้านข้างบ่อ
ที่เห็นเป็น แววๆเป็นแบบนั้นน่ะน้ำน้ำออกมา
อ๋อ น้ำออกมาจากด้านบ่อ
ก็ตอนนี้ยังยังได้ลงไปนะ
อืม
พอน้ำเต็มแล้วก็ไม่ได้ลงแล้วแหละ
ใช่ ก็ทำเป็นตะพักน้ำใช่ไหม เอ้ยตะพัก
ใช่ นี่เป็นตะพัก มีสามชั้นนะข้างล่างอีกสอง
สามชั้น อือฮึ
ข้างล่างสองจมไปแล้วแล้วก็นี่อีกสองนะ
อืม
ข้างบนนู้นอีกหนึ่งนะ
อ่า โอเค
ตะพักเล็กๆใช่ขุดสะดือบ่อจนแบบว่าเจอหิน
ก็ทำเป็นสะดือบ่อด้วยใช่ไหม อืม
เออก็ลงไปเคาะหรือว่าก้อนหินเฉยๆก็ดังแบบดังดังสะท้อนเลยนะเป้งเป้งเลยอ่ะเอาจอบลงไปขุดดูเพราะว่าเห็นแมคโครขุดแล้วไม่ลง
เหรอ เออ
เออแล้วก็เออสงสัยเฮ้ยถึงถึงชั้นหินหรือเปล่า
เออ
ดีใจนะถ้าเกิดเป็นอย่างนั้น
เหรอ เออ
เพราะว่าเออถ้าเราขุดลึกลงไปอีกหน่อยนึงน่าจะได้น้ำที่มันแบบว่าขึ้นมาจากใต้ดินน่ะ
อืม อันนี้ด้านบนตรงนี้จะปลูกอะไรทำอะไรบ้าง ด้านบนเนี้ย
อนาคตก็ว่าจะปลูกไม้เตี้ยๆพวกฝรั่งอะไรพวกนี้แหละ
เออ
เออเพราะว่าไม่อยากให้แบบเออรกดูแล้วรกอยากให้มีพื้นที่แบบเออแบบเราทิ้งสายตาได้ดูเป็นกว้างๆไป
อืม
ได้ได้รู้สึกว่าโล่ง
แล้วนี่น้ำมาจากไหนที่ไหลไหลตรงนั้น
นี่ก็เป็นตาน้ำผุดอีก อันนี้เป็นตาน้ำผุดอีกนะนี่ตอนแรกก็ถมหมดแล้วเนี่ยถมปิดหมดแล้ว
อืม
แล้วก็น้ำก็เอ่อขึ้นมาทีนี้ก็ต้องให้แมคโครขุดเป็นร่องน้ำลงไปอีก
อืม
เออแล้วก็น้ำก็ไหลตลอดเนี่ยเป็นแบบเนี้ย
เออ อ๋อ เป็นน้ำผุด
ใช่ก็จะรอดูว่าเออถ้าเกิดว่าช่วงเมษาไม่รู้ว่าน้ำจะแห้งไหมถ้าเกิดไม่แห้งก็ต้องเป็นคูน้ำไป
อืม แล้วนี้น้ำไหลไปไหน
เออข้างสวนลงไปข้างๆนี่เป็นร่องน้ำหมดเลยนี่
อ๋อ โอเค ไม่ นั่นเป็นสวนคนอื่นไหมที่ไหลลงไป
สวนคนอื่นเพราะว่าตรงนี้เป็นที่รับน้ำ
ที่รับน้ำอืม
ถ้าถ้าไม่ขุดบ่อก็ไม่ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเออซื้อมาแล้วเป็นที่ลุ่มแล้วรับน้ำจากตรงอื่นเราก็ต้องขุดทางน้ำให้
อืม อืม
ไว้รับน้ำคนอื่นน่ะแต่ว่าไม่ให้เข้ามาในบ่อ
อันนี้ใช้เวลาขุดสามวันเหรอ กี่วัน
อุ้ยเจ้าแรกอ่ะสองสองหมื่นแปดขุดไปนานมากคนขุด น่าจะแบบว่า
เออ
เออ ไม่ค่อยชำนาญนะ คิดเอาเอง
เออ
<chuckles> เพราะว่าขุดแล้วถล่มตรงนู้นน่ะ
อา ตรงนู้นถล่ม
ใช่ ถล่ม เพราะว่าเขาขุดหน้าดินเราออกมา แล้วก็พอหน้าดินเสร็จเขาเอาดินเหนียวโปะ ทีนี้ดินเหนียวมันหนักอะ มันสไลด์ลงมาเลยอะ
อืม
พอ เอ่อ ตั้งแต่กรกฎานะ จนถึงธันวาเนี่ย คือเขาขุดไปกรกฎาแล้วก็หยุดไปยาวเลย แล้วมา มามกราเนี่ย ก็เขาส่งต่อให้เพื่อนเขามั้ง ก็เพื่อนเขาขุดสองวันเสร็จ
เออ อืม
เออ สองวันเสร็จเลยอะ
คือเห็น เห็นที่แกถ่ายรูปไปอะ ก็จะเป็นแบบสี สีขาว ๆ นึกว่า เฮ้ย ดินอะไรอะ
สีขาวฟ้า
ทำไมมัน ด เออสวยดี
ใช่ เนี่ยเจอขุดลงไปตอนแรกก็คือเป็นดินธรรมดา แล้วก็ดินเหนียว แล้วก็ทีนี้ก็จะเป็นดินทรายเหมือนดินทรายปนดินเหนียว อันนี้เหมือนเป็นทรายนะนี่
เออ
เออ นี่เป็นทรายนะ เออ แล้วก็พอลงไปอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็น เป็นหินละ
อืม
เป็นหิน เออ ขุดออกมาแล้วหินก็เจาะไม่ลงนะ แมคโครยังแบบไม่
อืม
ไม่นั่นเลยอ่ะ ไม่ยอม ไม่ขุดให้แล้ว
อืม ก็ดีใจใช่ไหมที่เขาทำตะพักให้อย่างงี้ใช่ไหม?
ใช่เพราะแต่ละเจ้านะ ในเบตงไม่มีใครทำพักเลย
เออ ในเบตง
คือขุดบ่อนะ ก็ขุดแบบนี้ลงไปเลยอ่ะ ไม่มีตาพักอีกชั้นหนึ่งจริงๆถ้าทำอีกชั้นหนึ่งก็จะดีมากเลย
ใช่
เพราะว่าอีกระดับหนึ่งเราก็สามารถ
อืม ใช่
เอ่อลงไปตัดหญ้าได้ใช่
อันนี้ระดับนี้สูงสูงหน่อยใช่ไหม?
ถ้าน้ำเกิดไม่เต็มอ่ะ หญ้าขึ้น
เออ
ดูแลยาก คือความคิดเขานะ
อืม แล้วฝั่งนู้นบนนู้นทำอะไร คันบ่อ
ตรงนู้นก็เป็นตาน้ำผุดนั่นน่ะ ไม่รู้จะยังไงนั้น ตรงนั้นเห็นทรายเห็นใช่ไหม
เออใช่น้ำ
นั่นน่ะเป็นแววๆอยู่นะ น้ำผุดขึ้นมาในที่สูงนะ
เออ
พอเดินเข้าไปใกล้ๆมีน้ำผุดหมดเลยตรงนั้นน่ะ
อืม
ก็ดูว่าอาจจะให้แมคโครเล็กอ่ะมาช่วยปรับ แล้วก็อาจจะปลูกไผ่มั้ง
โอเค
ใกล้ๆกับที่น้ำผุดน่ะ เพราะว่าเออไผ่ ไผ่เขาจะดูดน้ำ
อืม โอเค
ก็ลองแก้ปัญหาดู แต่ว่า
ก็เคย เขาเคยมาเก็บฝรั่ง หงเป่าสือตรงเนี้ย ของของแกอะ
อืม
แล้วก็เขาเคยถ่ายมาฝั่งนี้แหละ ก็จะเป็นตรง <tsk> เป็นหญ้ารก ๆ แบบ แบบ แบบนั้นแหละนะก็ทั้งหมดเลย
อืม แบบนั้น
แล้วนี่พอมาทำแล้วแบบดู น่าดูโล่งหมดเลย นั่นของใครตรงต้นกล้วยนั้น
ของเขา
ของแก อ๋อ ก็พี่แป๊ะไปตัดหญ้าแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ แล้วอันนี้ก็สวนข้างเคียง
ด้านนั้น อา โอเค
ก็จะปลูกไผ่เหมือนกันมั้ง
อืม
น่าจะปลูกไผ่แล้วก็ไม่ได้ลงทุเรียนแล้ว เพราะว่าเจ้าของบอกว่าทุเรียนเยอะแล้ว ร้อยต้นนี่คือเยอะมากเลย <chuckles>
อ๋อ ร้อย ต้น ปลูกไป ร้อย ต้นแล้ว อ่า แล้วบ่อนั้นน่ะ บ่ออีกบ่อหนึ่งเดี๋ยวพาไปดู
อีกบ่อนั้นเป็นบ่อเลี้ยงปลานิล
บ่อเลี้ยงปลานิลอา
ตอนแรกคือบ่อเล็ก ก็แมคโครเข้ามาแล้วไหนๆก็ช่วยขยายบ่อให้ด้วยเลย แล้วไปถมบ่อเล็ก คือบ่อเยอะมากเลยเต็มบ่อ
อัน อันนี้คือ ทขยายแล้วเหรอ?
ขยายแล้วนั้นที่เป็นดินใหม่ๆนั้น
เออ
ตอนแรกอ่ะ ตอนแรกอยู่ตรงนี้ขอบบ่อ ตรงนี้เป็นคูน้ำไง ใครจำได้ไหม
อา
เนี่ยเป็นคูน้ำ ขอบบ่ออยู่แค่ตรงนี้เอง
อ๋อ โอเค
แล้วเป็นแหลมๆอ่ะ แล้วก็กว้างอยู่แค่นี้
อืม
แค่ไม่ไม่ถึงเมตรหนึ่งปลูกมะพร้าวก็ไม่โต แล้วเดินตัดหญ้าก็ยาก
อืม
ก็เลยให้เอาไอ้แหลมนั้นออกไป แล้วก็เอาดินไปโปะบ่อเล็กนู้น
อ๋อ เอา
ซึ่งเดิมทีตรงนั้นอ่ะ
ไปถม ไปถม
เป็นบ่อตาเป็นตาน้ำเหมือนกันอีก
เออ
แล้วก็จะไว้ปลูกรดน้ำทุเรียน
เออ
สร้างโรงปั๊มน้ำเสร็จแล้วบ่อเสร็จแล้วขุดเสร็จแล้ว เจ้าเท่าแก่มาขายที่ตรงบ่อใหญ่นี้
เออ
ต้องขุดบ่อใหม่อีก แล้วก็มาทำโรงปั๊มน้ำใหม่
อันนี้อะไรที่ลอยอยู่นี่
อ่าแหนหูหนูเหรอเออ
แหนหูหนู เออ เขาจะบอกเลยว่าเหมือนเห็ดหูหนูเลย
ใช่ แล้วก็เอามาทำปุ๋ยบางทีอ่ะแต่ว่าก็ไม่อยากให้ไปอยู่บ่อใหญ่นะ
เออ
ไม่มีปัญญาตัก
เออ อันนี้ทำปุ๋ยได้ใช่ไหม
กลัวมาก ใช่
อืม
กลัวมากเลยขนาดบ่อนี้ก็ตักกันไม่ไหวไปเอาของของบ่อของสวนนู้นมาแค่นิดเดียวเองเต็มเลยทีนี้ปลานิลก็กินไม่ทัน
มันมาจากไหนมาจากไหนปลูกเหรอ อืม เออ
เออแต่เอาไปทำปุ๋ย
เราต้องคอยตักขึ้นมาข้าง ข้างบนเหรอ ให้ตากมันให้แห้งเหรอ
ใช่ ใช่ เนี่ย เนี่ยเป็นอย่างนี้ ก็เป็นปุ๋ยได้ทรายนี่ถ้าทรายจะปลูกต้นไม้เห็นไหมเนี่ยมันจะทำให้แบบว่าโปร่งดินโปร่งนะ
อ๋อนี่ เออ เออ ทำให้ดินโปร่ง
เอาไปลองก้นก้นกระถางก็ได้นะนี่
โอเค อืม
ไปดูทุเรียนไหม
ดูทุเรียนที่หลงอยู่ลูกหนึ่ง ต้นกี่ปีนะ ทุเรียน เอ้ยต้นทุเรียน
ปีกว่า
ปีกว่า
สาม
สามปีกว่า
ปีกว่า
ได้ทุเรียนมาลูกหนึ่ง
ทุเรียน
รอกินอยู่นานละ
ออร์แกนิกด้วยนะ
พันธุ์อะไร
พันหมอนทอง
หมอนทอง
อันนี้ต้นสาสามปีกว่าทั้งนั้น ไม่ใช้ยาเลย
สามปีกว่าไม่ใช้ยาเลย ทำปุ๋ยกันเอง
อืมเนี่ยดูใบ
แล้วก็เอ่อดูแลกันเอง
ดูใบทุเรียน
ใบทุเรียน
ก็ไม่ค่อยแมงกินเท่าไหร่แปลงนี้
แมงไม่ค่อยมีกิน
แปลงนี้ถือว่าแบบแมงไม่กินเลยอ่ะ แล้วทุเรียนโต
เออ
โตดี เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นป่าไผ่ตรงนี้ พอเป็นป่าไผ่อ่ะ ดินจะดี เพราะเป็นดินจากใบไผ่
อ๋อ
เขาเคยปีนขึ้นมาจากข้างล่างอ่ะ ตอนที่เป็นป่าอยู่นะ ตรงนี้เป็นผักเป็นดงไผ่หมดเลยทราย
อืม นี่ไง โอ้ลูกใหญ่แล้ว เมื่อไหร่จะได้กิน
ไม่รู้เหมือนกันนี่ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ดูไม่เป็นด้วยนะ
เออ
เนี่ย มีเชือกมาผูก
ติดอยู่ลูกหนึ่ง
มีเชือกเชือกเตรียมมาผูกแล้วนะ คนผูกไม่ผูกสักที
รอจะผูกเชือกทุเรียน เนี่ย
เพราะว่ากลัวว่าถ้าหล่นแล้วไม่อยากให้หล่นพื้น เดี๋ยวช้ำ
เออ อยากลองชิมละ แล้วดูก็
นี่
ก็ดูไม่เป็น
หนามก็ห่างแล้วเนาะ
ใช่ ดูไม่เป็นใช่ไหมว่าจะได้กินหรือยัง
ดูไม่เป็น
อืม
เขาให้ดูปิงเหรอ ปิงมัน
นั่นน่ะ ห่างแล้วเนี่ย
ห่าง
หนามฝั่งนี้ห่าง
หนาม แทบจะเหมือนเป็นทุเรียนไม่มีหนามแล้วนะเนี่ย
เออ
เออ
ใกล้ได้กินแล้วมั้ง
ใช่
เออ ก็อยากจะลองกินทุเรียนอินทรีย์ดูนะ
โอ้เนาะเรากินทุเรียนของคนอื่นมาเยอะนะ ทุเรียนเขานี่อินทรีย์ของแท้ไง
เออ
เออ ของคนอื่นเราก็ยังไม่แน่ใจนะบางทีก็ฉีดยาฆ่าหญ้าฉีดใช้ปุ๋ยเคมีบ้าง
อืม
แต่นี่ไม่มีเลย ไม่เคยใช้เลยยาฆ่าหญ้า
อืม โอเค
อืม นู้นรดน้ำก็เป็นแบบธรรมชาติจริง
เออ เพราะว่ารอ รอต่อท่ออยู่ใช่ไหม
ๆรอต่อระบบน้ำ
ก็จะรดแบบนั้น
นั่นแหละ
เออ
สองหัว
เออ ก็
ต่อสองหัว
อ๋อ เอา
แยกสองทางนะ
เอาสายยางแล้วก็โยง
ใช่ ใช่
คล้องไว้กับต้นทุเรียนแล้วก็ปลูกไป
อืม เพราะว่าคนรดรดไม่ทัน
ก็เดี๋ยวพวกเราจะสั่ง สั่งดินใช่ไหม แล้วก็เอาเอาดินมาไว้ตรงใต้กอไผ่พวกนี้
ใช่สั่งหน้าดิน ใช่
แล้วก็ขุดดินเอาไปปลูกผักสวนครัวเนาะ
ใช่ ใช่ รอให้ใบไผ่ลงมาแล้วก็ เอ่อ เอาขี้วัวกองไว้บนกองดินนั่นแหละ แล้วก็ให้มันเกิดเป็นเชื้อจุลินทรีย์เป็นอะไรในในดินนั้นเลยนะเพราะว่าตรงใบไผ่เชื้อราชนิดดีอยู่ตรงตรงแถวต้นไผ่
อืม เออ โอเค
เออเชื้อราขาวอ่ะ นั่นแหละเป็นเชื้อราชนิดดีให้มันไปอยู่ไปอยู่ในกับเมล็ดต้นไม้อ่ะจะดีมาก
ได้ก็เดี๋ยวรอรอ
ตั้งแต่มันงอกราก
รอ รอสั่ง สั่งดินแล้วก็เดี๋ยวจะเอาดินไปปลูกในเมือง
อืม
ปลูกผักไว้ในเมือง
ให้มัน ให้มันมีจุลินทรีย์ของมันเองโดยที่เราไม่ต้องไปอะไรมากนะ ให้มันผสมของมันเองตรงนั้นแหละ
อืม
แล้วเราก็ตักออกไปใช้
โอเค อ่า โอเค อันนี้ต้นอะไรข้างๆทุเรียน ต้นทุเรียนเหมือนกันเหรอ
ทุเรียนแต่ว่าคนละสายพันธุ์กัน
อ่า
แปะแปะปลูกหลายสายพันธุ์แปลงเนี้ย
อืม
โอ้แต่ว่าตรงนี้จะเป็นหมอนทองหมดพอไปตรงนั้นน่าจะเป็นอ่าโอชี
โอฉี่เหรอยังไม่
กับมูมูซันคิง อันนี้ก็นี่มูซันคิงนี่
เออ อ๋อ โอเค
เนี่ยคนรดรดไม่ทันดูใบทิ้งใบแล้วนั้น
<chuckles>
เหลืองแล้วนั้นรดน้ำไม่ทัน
เออ ขุดบ่อก็ยังไม่ได้ทำไอ้นั้นสักทีนะ
ใช่ ไม่ได้ทำท่อทำอะไร
ได้ทำ ท่อ น้ำ
ระบบน้ำก็ยังไม่เสร็จ เนี่ยซ้ายมาดูตาน้ำผุด
อ๋อ
นี่เดิน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดินไปดูทุเรียนอีกทีหนึ่งฝั่งนี้ รอกินนะ
เราน่าจะได้กินกันคนละเม็ด
ลูกนั้น อ้าว ใครนี่วิ่งมา
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต ตามแกเหรอ
ไม่
วิ่งไปไหน
รสไหนไม่รู้
โอ้ย อันนี้คือ
แช่ขี้วัวไว้เลี้ยงไส้เดือน
อ๋อ แช่ขี้วัวไว้
ให้มันจืดมันจะได้แบบมันมันไม่งั้นมันเป็นกรดมันเค็มมันอะไรอย่างเงี้ยไส้เดือนมันจะกินแบบจืดๆนะ
อ๋อ อ๋อ
ว่านะ
ขี้วัวเค็มเกินก็แช่ไว้
ใช่
แล้วก็ แล้ว แล้วยกอันนี้ไป ไปให้ขี้วัว เอ้ย ให้ ให้ไส้เดือนเหรอ
ใช่ เอาอันเนี้ยไปใส่กระบะ ไส้เดือนก็จะกิน
อืม
เออส่วนน้ำเราลดทุเรียนไปนี่
เออ โอเค
แปก็จะตักลดทุเรียน
เออ ขยันนะ
เพราะว่าเสียดายเททิ้งแต่ต่อไปถ้าทำระบบน้ำเราก็จะมีบ่อไว้ใกล้ๆกัน แล้วก็ให้ปล่อยไปกับระบบน้ำเลยไม่เราไม่ต้องยกเทอยู่
เออ มีฝรั่งสุกๆกินบ้างไหม
นี่วันนั้นแม่เก็บแม่ไม่ยอมเก็บ
ขายขายดีมากฝรั่ง เพื่อนมาเที่ยวก็ให้เพื่อนไปกิน
เนาะตอนนี้
เพื่อนบอกว่าอร่อย
นี่กินได้แล้วนะลูกนี้แต่ว่าลูกอื่นก็คือไม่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 ได้มาดูแลมันไกลเกินนี่นี่
อืม
มันไกลแล้วก็เล็กหน่อย เพราะว่าไม่ได้ดูแลมันตรงนี้ต้องไกล
ใช่แต่ว่าอร่อย ถ้าเกิด เนี่ย พี่หาคนห่อฝรั่งอยู่ เดี๋ยวเราจะมาช่วยห่อละ ได้กิน อู้ เนี่ย ดูพองดิ
กินเลยก็ได้เดี๋ยวทรายทรายเอากลับไปกินงั้นทรายกินให้เขาให้เขาดูเร็ว
สา อยากกินเลย
กินแล้วเช็ดเช็ดหน่อยไม่มียา
ไม่มียาเช็ดกับเสื้อ
เออเช็ดกับเสื้อเช็ดเช็ดเยอะเช็ดเยอะ
นี่ ดูสวยแต่ลูกเล็กไปหน่อยเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ สอนหนังสือไงพี่
มันมีลูกมันมีลูกใหญ่ พอลูกใหญ่แล้วเขาเด็ดทิ้งหมดทีนี้เหลือ
อืม
เหลือลูกเล็ก
หอม
ไม่รู้สุกมันน่าจะแบบว่าไม่สุกมากเท่าไหร่นะ
ได้แล้วสา อร่อย อุ้ย ขอโทษ เดิน
เนี่ยตาน้ำ
กล้องจะสั่นหน่อยเพราะว่า
น้ำผุดขึ้นมานี่
อ๋อ นี่ตาน้ำ
เออ นี่ผุดนี่ นี่แถวนี้นั่นน่ะไหลตาเห็นไหมไหลออกมาอยู่นั้น
อืม เออ ใช่ เขาซูมหน่อย
นี่ไหลออกมาอยู่นี่ เป็นน้ำไหลอยู่
อืม
นี่ขุดบ่อตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ทำบ่อปูนอะ ทำบ่อปูนครอบเลย
นี่ ตรงนี้จะทำอะไรฝั่งนี้
เนี่ยยังไม่รู้เลย เพราะว่าเป็นตาน้ำสองสองสามที่ แล้วตรงนี้ก็
นี่บ่อ
น้ำก็ผุดขึ้นมาแต่ตรงนี้
สายอยากจะทำอะไรนะ ศาลาตรงนี้แล้วก็ไว้นั่งสมาธิ <laughs> ฝึกโยคะอะไรพวกนี้
ใช่ ใช่
อุ้ยใครเรียก
อ๋อ พี่แอมสวัสดีค่ะ
ฝั่งนู้นน่ะเขาปลูกส้มแน่เลย บนเขาตรงนู้น
ยังเลยเพิ่งจะขุดบ่อเสร็จค่ะ ค่ะ เพิ่งขุดเสร็จได้ไม่กี่วันเอง
เพื่อนๆว่าแพงไหมสามเอ้ยเท่าไหร่สามหกหมื่น
หกหมื่นสอง
หกหมื่นสอง
คือเจ้าที่สองคิดว่าน่าจะผสมน้ำสมเนื้อนะ แต่เจ้าแรกอะสองหมื่นแปดก็ถือว่าแพง เพราะว่าเหมือนกับต้องแก้งานอะ
อืม
แล้วก็เอาแมคโครสองคันเลยอะ
แล้วหกหมื่นสองก็อยู่ในหกหมื่นสองนี้โอเค
ใช่ใช่อยู่ในหกหมื่นสอง
อืม
เพราะว่าใช้แมคโครคันใหญ่คันหลังนะ
อืม
โอ้คันใหญ่มาก เออชั่วโมงละสองพัน เสียค่าขนย้ายสามพัน
อืม
จริงๆเขาบอกว่าเขาลดให้แล้ว ค่าขนย้ายจริงๆงั้นไปกลับครั้งละสามพันก็หกพัน
อืม
เออ
โอเค อากาศดีแล้ว ตอนนี้เย็นดี
ใช่
เมื่อคืนน่ะ อาบน้ำหนาว <laughs> เย็นครั้งแรกนะ รู้สึกอาบน้ำแล้วหนาว แล้วก็ตอนเช้าอ่ะ
หนาวไหม
ขับรถไปที่ไปกินน้ำชากันอ่ะ
อืม
หนาว หนาวหนาวเย็นเย็นแบบว่าสบายนะ ไม่ไม่ได้หนาวแบบนั้น
อ๋อ
เย็นดี
แต่กลางคืนนี่เขาขับออกนี่คือหนาวมากเลยนะ เขาต้องเอาหนังยางแบบรัดคอเสื้อไม่ให้โดนลมเลยอ่ะทราย มันหนาวแบบ มันก็ไม่ได้หนาวแบบนั้นนะ แต่ว่าเออ ปกติคือเราอยู่อากาศปกติแบบนี้ทั้งวันไง
ใช่ นี้ตอนกลับนี่เขาก็ไม่อยากกลับดึกเกินนะ เพราะว่าหนาว ไม่ได้เอาเสื้อ
เอาเสื้อเข้าไปตัวนึงได้เขาเอามาสองตัว
เออ
คือต้องพกเสื้อหนาวมาใส่
อืม
สองตัวเลยอ่ะ
ยังกินไม่เสร็จเลย ได้กินไปนิดนึง
อร่อยไหม
อร่อย เขาชอบ แล้วลูกเล็ก ๆ อย่างเงี้ย ดีลูกใหญ่เกิน
เขาชอบนะ
ลูกใหญ่เกิน <chuckles>
แล้วเสียก็ไม่คุ้มนะ คือเขาไม่ค่อยอยากให้มันมาเป็นไซส์ใหญ่หรอก
อืม
เขาชอบไซส์ประมาณนี้มากกว่า
อืม
คือบางทีมันเป็นหน้าผีเป็นอะไรก็เสียดายอ่ะทั้งลูกเลย
อืม โอเค ก็ให้ไลฟ์ให้ดูแค่นี้แหละ อยากจะไปไลฟ์ตรงนู้นที่พี่เขยเขาตัดหญ้าไว้โล่งเตียนหมดเลยตรง อ่า สวนทุเรียนตรงนู้นน่ะ แต่ว่ากว่าจะเดินไปถึง <chuckles>
เดินไปทางนี้
โอเค ใช่
ลองเปลี่ยนทางเดินทางนี้ดู
เนี่ย จะสร้าง จะสร้างบ้านให้แม่พี่ แพ่ แม่พี่แป๊ะเปล่า
ทางนี้เดินทางนี้ไป
เออเดินทางนี้
โอ้อยากให้แม่แป๊ะมาอยู่
อืม
นะ แล้วก็ทรายหลังหนึ่งแม่แป๊ะหลังหนึ่งเขาหลังหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
โห
เออแก่ไป
ทำเป็นในนี่ดิ โฮมสเตย์อ่ะ
ใช่แก่ไปเราจะอะไรมากใช่ไหม
อืม
แก่ไปก็ให้อยู่แบบว่าเก็บผักเก็บหญ้ากินนะ
เออ
พอพอเออ ให้มีกินแค่นั้น แล้วก็ปลอดภัยก็พอละ
อืม
นี่เดินแล้วก็จะนิ่มๆนิดนึงแถวนี้
โอเค โอเค ก็เนี่ยแหละ หกหมื่นสองพัน
ใช่
รถแมคโคร
สองรวมแล้วก็คือจ้างสองเจ้าอ่ะ
สองเจ้า
อืม
เออ แล้วก็ ก็ทำตะพักน้ำ เอ้ย ตะพักอ่ะ
ใช่ถูกใจ
เขาเรียกตะพัก ถูกใจแล้วใช่ไหม
พอมาเห็นคือแบบพี่โอ้ยพี่ทำให้โดยที่ไม่ต้องขออ่ะทราย
อ๋อ <chuckles>
คือคนอื่นขอหมดนะ หลังๆก็เลยเออขี้เกียจขี้เกียจไปใส่ใจแล้วอะนะ
อืม
แล้วแต่คนขุดแล้วกัน
โอเค แต่ถ้าที่อื่นที่เขาขุดบ่อกัน
อุ้ยแถวอีสานทรายเอ้ยแถวอีสานอ่ะ
บ่อยๆเออ ที่เขารับจ้างอ่ะเขาจะขุดตะพัก
เขามีเครื่องมือหมดเลยเขามีตัวปาดคมหมดเลยนะขอบบ่อเขาคมหมด
ขุด ใช่
อันนี้คือได้แค่นี้แหละ เพราะว่าไม่มีตัวปาดตัวอะไรทั้งนั้นอ่ะ
อืม
ใช้แต่แมคโครอันนั้นคันเดียวอ่ะจะไอ้ที่ตักมันอ่ะบุ้งกีมันปาด
อืม
แต่ทางทางอีสานเขาเห็นแล้วสวย เขามีตัวเจาะลงไปถึงหินด้วย
อืม นี่ก็เดี๋ยวจะลง ส่งภาพที่แกถ่ายที่มีสะดือบ่อให้หน่อยได้ไหม
ได้ได้
ก็จะลงเป็นหน้าปกวิดีโอนี้
เออ
นะ โอเค
ส่ง
ให้ดูแค่นี้นะคะ <exhales> พูดได้
ฉันหอบด้วยค่ะ
<chuckles> สวัสดีค่ะ
<chuckles> สวัสดีค่ะ
<chuckles>